BP CHANNEL วันนี้ครับก็ถึงวันที่ทีมชาติไทย U ยี่สิบสาม นะครับจะต้องลงเตะรอบตัดเชือกนะครับรอบรองชนะเลิศของฟุตบอล ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์อาเซียนแล้วนะฮะวันนี้เราเจอศึกหนักครับเจอกับทีมชาติอินโดนีเซียซึ่งเป็นเจ้าภาพนะฮะ เราเป็นแชมป์กลุ่มมาก็จริงครับแต่ว่าฟอร์มการเล่นสองนัดที่ผ่านมานะนัดแรกชนะติมอร์ สี่ศูนย์ นัดที่สองนี่ ก็หนักข้อเลยเสมอเมียนมามา ศูนย์ศูนย์ นะครับเป็นที่หนึ่งก็จริงแต่ฟอร์มการเล่นมันไม่เข้าตากรรมการซะเลยจะต้องบอกอย่างนี้นะครับก็ อยากจะเรียกได้ว่าทีมชาติไทยเนี่ยเป็นทีมชุด บี ของ ทีม ยี่สิบสาม ปี ซึ่งมันมีนักเตะที่ดีกว่านี้มากมายนะครับแต่ว่าด้วยข้อจำกัดของเรื่องการที่ไม่ได้เป็นฟีฟ่าเดย์เนี่ยแล้วก็การที่โค้ชเป็นโค้ชใหม่อย่างโค้ชวังเพิ่งเข้ามารับงานด้วยนะเวลาเตรียมทีมก็น้อยนะทำให้ ทุกอย่างก็ต้องท่านไปหมดนะครับก่อนจะมานะครับ ทำให้ทีมชุดนี้ไม่สมบูรณ์นะครับแต่ว่าเราก็ยังผ่านเป้าหมายแรกคือผ่านรอบแรกมาเข้ารอบตัดเชือกมาได้นะครับไม่ไม่คือมาถึงเนี่ยต้องบอกว่าเราฟอร์มไม่ดีก็จริงนะครับแต่ว่า บอลตัดเชือกเนี่ย ลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้เพียงแต่ว่าฟอร์มการเล่นที่มันแสดงออกมาในรอบแรกมัน มองไม่เห็นอนาคตว่าเราจะไปได้ถึงรอบจริงจริงหรือไม่นะครับวันนี้มันจะเป็นด่านทีมที่ทดสอบเราเพราะว่าการเจออีเหนาเจ้าภาพเนี่ย ปกติยากอยู่แล้วนะฮะแต่มาเจอในวันที่เราฟอร์มไม่ดีด้วยเนี่ยมันก็เลยเป็นเรื่องที่ยากเข้าไปใหญ่หลายคนบอกเลยว่าทีมชาตินี้นะ ดูแคลนกันนะว่าเป็นทีมชาติที่ฟอร์มแย่ที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วผมอยากให้มองมุมนี้ผมมองมุมว่าบอลไทยเราเนี่ยนะ ถ้าเราหวังเมื่อไหร่นะครับมักจะทำให้เราอกหักเมื่อนั้นนะครับ ลองคิดว่าถ้าเราลองมาดูแบบไม่หวังมั้งสินะครับ เล่นให้เต็มที่นะครับดูเชียร์ให้เต็มที่แต่ว่าไม่หวังคาดหวังมากคิดว่าจะแพ้เนี่ย มันอาจจะไม่แพ้ก็ได้นะ นะครับเพราะว่า วันนี้เกมสองเกมที่ผ่านมาเนี่ยทีมไทยเนี่ยเล่นเกมรุกใส่คู่ต่อสู้นะครับ มาดูเกมตั้งรับมากๆเนี่ยอาจจะทำอะไรได้เป็นชิ้นเป็นอันมากนักนะครับพอมาเล่นเกมรับบ้างเนี่ยแล้วสวนกลับเนี่ยบางทีอาจจะพลิกมาเป็นเกมที่ดีก็ได้นะครับและเกมที่เจอเมียนมาเนี่ยที่มันเละเนี่ยได้ข้อมูลมาว่า นักบอลเนี่ย ท้องเสียร่างกายไม่สมบูรณ์ด้วยนะครับฟอร์มก็เลยผิดแผกแปลกออกไปนะครับก็วันนี้เชื่อว่ามาในสภาพสมบูรณ์เต็มร้อยลูกทีมโค้ชวังคงจะดีขึ้นนะครับแต่จะดีพอที่จะผ่านอินโดนีเซียหรือไม่เราก็ต้องมาช่วยเชียร์นะครับนักเตะที่เป็นแกนหลักอย่างเสกสรร ลาตรียศกรบุรพาหรือว่าพันธมิตรประพันธ์เนี่ยนะครับจะต้องเป็นตัวชูโรงที่ นำเพื่อนๆนะครับให้ผ่านสมรภูมินี้ไปให้ได้นะครับขอให้โชคดีในวันนี้นะครับถ้าเสมอแล้วยิงโทษนะครับดวงใครดวงมันผมว่าอย่างนี้สอบผ่านละไม่ว่าจะเข้ารอบชิงหรือไม่นะครับแต่ว่าถ้าแพ้ต้องดูว่าแพ้ยังไงแต่ว่าผมว่าถ้าวันนี้เราจะเป็นเกมที่เราเล่นได้ดีนะครับถ้าไม่ออกทะเลนะครับกลัวกองเชียร์เขาซะก่อนนะครับถือเป็นบททดสอบชั้นดีของทีมฟุตบอลไทยก่อนที่จะไปชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกครับ